เดินมาเดินวนมานี่ลูกมาอ่ะคนต่อไปเชิญเลยมา เดินไปเลยลูก เฮ้ยเฮ้ย เอามาเดินวนมาเลยลูกเออ อ่ะคนต่อมามาเลย เอาโหสามเงือกสาว ชิ ฮิ เออ เอามาโอเคเอาเชิญเชิญมาถัดไปครับถัดไปนางยักษ์มาเลยเอานางเงือกมาลูกเดินวนเลยลูก เออ ตอนแรกเดินมาเหมือนจะไม่เต้นนะเมื่อกี้นะ เฮ้ยเอาละครับนี่เจอนางยักษ์เวอร์ชั่น 2025 เอามาเลยลูกลำดับถัดไปมาเลย โอ้โหแล้วแต่งตัวสวยจะเต้นยังไงนะสองคนเนี่ย เดี๋ยวคุณเมย์ดู นี่เป็นไงคุณเมย์บอกว่าแต่งชุดไทยบอกเต้นไม่ได้ดูก่อน ตอนนี้ข้างในก็เริ่มสนุกแล้วข้างในเนี่ยเริ่มเต้นไปด้วยแล้วนะน้องๆเต้นมาด้วยเออ เอาเรียนเชิญดัดถัดไปครับ เอ๊ะเอ๊ะนี่เจอตะแป๊ะเป็นไงนี่เจอตึงน้ำหัก <laughs> สปินสปินเห็นแป๊ะเต้นไหมน่ะ เห็นแป๊ะเต้นไหม เออ เอาเรียนเชิญดักกันไปครับ อ่ะอย่าไปยอมนางทั้งเจ็ด เอาเริ่ม เออนี่นี่ เงาะเขินไหมครับนี่เงาะดึงดาว โอ้โห ผมแล้วชอบ ผมชอบนางคนที่หกกับนางคนที่เจ็ดนี่แหละสวยสุด เอ๊ะ อ่ะท่านผู้ใหญ่มาร่วมด้วยเลยท่านผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่มาเลยครับ เอาผู้ใหญ่จัดเลย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเฮ้ยอยู่รีบหนีดิเขาก็กวางแล้วเมื่อกี้นะ ผู้ใหญ่ไม่เคยกล้าเต้น เอาเต้นหน่อยผู้ใหญ่ โยกหน่อย อ่ะผู้ใหญ่ เอาผู้ใหญ่ไม่เต้นไม่ได้มาแล้ววันนี้ เออ แหม อ่ะเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ